สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูจะพาทุกคนมาทำสไลม์กันเลย อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมคือ กา ที โอ เอ นะคะ ก็คือกาลาเทคนั่นเอง โหลที่มีฝานะคะ มีแป้งเด็กนะคะ หรือว่าสบู่นะคะ กากเพชรนะคะ นี่หนูมีหลายสีมาก ช้อนนะคะ เอาไว้คน มีถุงนะคะ อันนี้หนูตกแต่งเรียบร้อย จะมีสีน้ำนะคะ หรือว่าจะเป็นผงสี หรือว่าจะเป็นแบบสีแบบอื่นก็ได้ เริ่มทำกันเลย อุ๊ยตก ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราใส่กาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วก็ใส่ประมาณ สองสาม ช้อนค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใส่เยอะเกินไปก็แบบใส่อุปกรณ์ที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ไม่ได้ อันนี้หนูเอาจะใส่ถุงนะคะ
โอเคกาวลาเทคแล้วอะไรต่อคะ
กาวลาเท็กซ์นะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นคนนะคะ คนก่อน
คนก่อนเลยเหรอไม่ใส่ส่วนผสมก่อนเลย
ต้องคนให้มันแบบฟูๆนิดนึงอะค่ะ
อืมมันไม่น้อยไปใช่ไหมคะเท่านี้
ไม่ค่ะ ต่อไปนะคะก็ใส่น้ำนะคะ
ใส่น้ำเยอะไหมคะน้ำเปล่าใช่ไหม
ใส่น้ำสองช้อนค่ะ ก็คน
อันนี้นานาไปเอาวิธีการทำมาจากที่ไหนคะ
ไปดูในคลิปเขาค่ะ
อืมแล้วหนูก็จำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคเอาต่อไปทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวคนก่อน
คนไปเรื่อยๆให้มันเข้ากันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นานาว่ามันยากหรือเปล่าคะ
ก็ยากอยู่นะคะ ต้องจำวิธีด้วย
อืมแต่เราก็ลองทำเนาะ
ค่ะ ต้องมีประสบการณ์ <laughs> ประสบการณ์การทำ
แล้วตอนนี้หนูมีประสบการณ์การทำยัง
เพิ่งทำครั้งแรกค่ะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือ
แสดงว่ามี
จะรอดหรือจะร่วง
แสดงว่ามีประสบการณ์ยังถ้าทำครั้งแรก
ยังค่ะ
โอเค
ต่อไปนะคะ แล้วก็จะใส่สบู่นะคะ
สบู่โอเคอู้
สบู่สองช้อน
อ๋อสบู่สีสวยจังเลยจะเป็นสลามให้ไหมนะ
ไม่รู้เลย ใส่แป้งกันนะคะ
อันนี้เป็นแป้งเด็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่แค่นี้พอค่ะ
แค่นี้เหรอ แล้วคนต่อใช่ไหมคะทำไมใส่น้อยจังเลยใส่เพื่ออะไรเนาะนี่
ค่ะ ไม่รู้ค่ะ ใส่เพื่อฟู
จริงเหรอ
อือฮึ ต้องใส่เยอะอยู่นะแป้ง
ให้มันหอมๆหรือเปล่า
ไม่ให้มันฟูฟู
แล้วก็คนอีกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย เหมือนเหมือนเริ่มเป็นแล้ว
ใกล้แล้วเหรอใกล้แล้วเหรอ
ยังไม่รู้ แต่ว่ามันเหมือนเริ่มเป็นอะ
เหรอตื่นเต้นจังเลยว้าวไหนไหนลองชูลองตักขึ้นสิว้ายเริ่มเหนียวแล้วเริ่มเหนียวแล้ว
ต้องคน หนูเห็นในคลิปเขาคนนานมาก
อ่ะคนไปเรื่อยๆโอเค
อุ๊ยลืมมันเกือบเป็น
เกือบเป็นแล้ว
เพราะเราใส่แป้งเยอะ มันก็ยังเหลวอยู่ดีอะเราใส่สีเลยนะคะ ใส่แค่สอง แล้วก็คน
อันนี้หนูใส่สีอะไร
สีแดงค่ะอยากให้มันสีชมพู
ใกล้ยังใกล้ยัง
ยังไม่รู้ค่ะ วันนี้ทำไม่ได้นะคะมัน
เป็นยังไงลูกคนคนเป็นนานๆแล้วเป็นยังไงมันเป็นเนื้อ
มันเป็นเนื้อเดิมมันไม่ใช่สลามเลยอะ
หรอแล้วมันติดมือไหมคะ
ติดอีก
ติดมือแสดงว่าเราทำไม่ถูกสัดส่วนหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่
อืมไม่เป็นไรเนาะเราก็ทดลองเนาะวันนี้
อือฮึ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำใหม่วันหลังเราทำใหม่โอเคไหมคะ
โอเค
ทีนี้เราต้องไปทำอะไรรู้ไหมไปศึกษาข้อมูลใหม่ แล้วก็ ไป ดูสัดส่วนใหม่โอเคไหมคะ
อือฮึ
เสียใจไหมคะ
เสียใจ
เสียใจนิดหน่อยใช่ไหม โอเคไหมคะแต่ว่าเราก็ได้ลองทำแล้วถูกต้องไหม
อือฮึ
ไหนขอดูเนื้อใกล้ๆสิมันไม่ใช่เนื้อสลามเพราะมันติดมือใช่ไหมลูก
ใช่
อืมเราน่าจะใส่กาวลาเท็กซ์เยอะไปหรืออะไรสักอย่างเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ลองใหม่ได้เนาะโอเคนะคะสู้ๆนะคะนานา ยิ้ม
วันนี้เราทำสลามไม่สำเร็จนะคะ เดี๋ยววันหลังหนูจะพาทุกคนมาทำสลามอีกรอบนะคะ รอบหน้าเราทำสวยแน่นอน บ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้นานาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ